โอเคแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็เรามาอยู่ กันใน map SCP สองศูนย์แปดนะ ซึ่งผมเห็นคลิปหนึ่งเนี่ย ที่เขาเล่นเกมนี้กันเนี่ยเขา ซึ่งผมเห็นแล้วมันน่าเล่นมากเลยนะ ซึ่งผมก็เลยมาเล่นเนี่ย ผมเข้าจากลิงก์คำอธิบายได้ใต้คลิปของมือนะ เกมเกมนี้เนี่ยก็ ก็เกมก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะ ใช่ครับ ซึ่งเกมนี้เราสามารถหยิบของได้นะตรง แต่ผมดูคนเขาเล่นในคอมกันนะแล้วในมือถือเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ถามจริง แล้วปุ่มตรงนี้มันก็จะมีด้วยนะ ในมือถือมันเล่นยังไงเนี่ยผมถามจริง เอ้ยเดี๋ยว นี่ปุ่มอะไรอะ กด เดี๋ยว เอ้ย วางได้ด้วยเหรอ กดดู กด กด กดได้ไม่เห็นมีอะไร อ๋อต้องกดค้าง อ๋อเหมือน อ๋อ หยิบของได้ ว้าว เราหยิบของได้ แล้วกดวาง กดยังไงอะกดวาง เดี๋ยว ผมกดวางไม่ได้ กดยังไงอะ กดปุ่มนี้เหรอ อ๋อ กดปุ่มนี้ โอเค แล้วปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไรอะลูกหมุน อ๋อ เป็นการหมุนของนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะสองปุ่มนี้ อ๋อ อันนี้เป็นการซูมว่าเราจะเอามาใกล้หรือว่าเอาเอาไกลๆ ก็ไปแบบนั้นนี่เอง วางไงนะผมถามจริงฮะ ผมถามจริงวางไง อ๋อ เออไป ต้องกดตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ยไฟโคตรสว่างเลยนะ อ่ะ โอเค โอเค ไฟสว่างมาก very good มาก ไปที่ very good สุดๆ ไม่ได้ แต่ แต่ผมเห็น แต่ผมเห็นคนอื่นมานะ แบบนี้มี แบบนี้มีตัว เอฟ ซี บี สามศูนย์แปดด้วยนะ ผมดูคลิปของคนอื่นมาอือ โอเค เดี๋ยวผมยังไม่เจอตัวอะไรเลย เดี๋ยวแล้วทำไมมันค้าง อ๋อเอ้ยเดี๋ยวแหลก มันแหลกอะ นึกว่าจะหลุดออกจากเซิร์ฟแล้วว่ะแต่ว่า แหลกแหลกเฉยๆแล้วใครเนี่ยมายืนตรงนี้ ใครเพื่อน นี่ใคร นั่นมันจะไปเรียกเพื่อนทำไม อืม หอมจริง อุ้ยเราเจอเราเจอโซนนี้ด้วย นี่ปึ๊บ โคตรมืดเลย เอ้ยเดี๋ยวผมเจอบ้านใคร แล้วมีคนอยู่ไหมอะบ้านนี้ โอเคมีคนอยู่อยู่ แล้วทางเข้าอยู่ไหนอะเพื่อน อ๋อ อยู่นี่ ฮัลโหล สวัสดีครับ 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 My God โอ้โห บ้าน บ้านโคตรหรูเลย หรูเลย โอ้โห โคตรหลง โคตรอย่างหรู ว่าแต่ แล้ว เอส ซี พี สามศูนย์แปด มันไปไหนอะวะ ไปไหนอะ ฮัลโหล อ๋อ ลืมดูวันที่ มันคืนที่สองเอง ถ้า ถ้าคือมันยังน้อย คือ เอส ซี พี สามศูนย์แปด มันจะหายากนะ แต่นี่คืนที่สอง หายาก ถ้าไปหลายคืนนี่คือหาง่ายนะ คือเราโดนโจมตีง่ายด้วย อืม นะอุ้ย ตกใจ ใจหายหมด อุ้ย ไฟเปิดพอดี ครับผม ไฟเปิดพอดีเลย อืม ก็วางตรงด้วยแฮะ เดี๋ยว เจอบันได เฮ้ย บันได เจอบันไดด้วย ว้าว เจอบันได บันได บันได บันไดคืออะไรวะ ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษจริงๆ โอเค บันได บันได โอเค เฮ้ย คือเราสามารถสร้างบ้านได้เลย ใช่ปะ เออ พอเราหยิบของแล้วเราสามารถวางของได้ คือเราสร้างบ้านได้เลย เฮ้ย เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย อ๋อ สร้างบ้านอย่างนี้ เออ อย่างนี้เลย หยิบตรงนี้ได้เลยไหมอะ หยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ ต้อง ต้องลงมาตรงนี้แล้วก็หยิบ ไม่ โอเค เจอ อืม โอ้ย เราสา เราสามารถสร้างบ้านได้เลยนี่นะ ถ้า ถ้าเราตกจากที่สูงเนี่ย คือ คือเรา คือเราเลื่อนรถด้วยนะ นั่นก็ไม่เป็นไรนะ โอเค บันไดมันจะวางไงเนี่ย โอเค วางได้ ยอดมากเว้ยไอคิวสูงจัง วางบันไดได้อย่างถูกต้อง เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นนะถึงเราจะไปเอาบันไดได้เยอะ เนี่ยบันไดโคตรเยอะเลยดูดิ โอ้โห เหมือนว่าผู้สร้างจะใจดีกับเรานะ เขาบอกว่าต้องมีไฟด้วยนะบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะ โอเค อึ๊บโอเค วางได้สามร้อยไอคิวมากอืม เป็นอะไรที่เทพจัง ยังไม่เจออะไรเลยนะยังไม่เจออะไรเลยนะคืนที่สามแล้วโอ๊ยเดี๋ยว ล่วง ล่วงได้ไงอะไม่รู้เหรอ ใช่ปะ อ่าหน้ามีรู โอเค วางตรงนี้ แล้วก็ เราเจออะไรมั่งอะเจออะไรไปบ้าง เฮ้ย เจอทีวีนี่ ทีวีเนี่ยที่ทำให้สว่างสุดแล้วใครอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล อ๋อเพื่อนกำลังเดินมาหาเราอยู่นะ พวกแบบเพื่อนคิดว่าเราเราสร้างเราสร้างบ้านอยู่หรอใช่ครับ เดี๋ยวจะเอาทีวีไว้ตรงไหนอะ <laughs> เออน้ำวางน้ำวางตรงนี้ไปก่อนเนี่ย ถีบเลยถีบถีบเนี่ย ทีวีคว่ำ ผมไม่รู้ว่าจะเอาทีวีไปวางไว้ตรงไหนอะผมผมก็เลยเอาทีวีทิ้งอะ ทิ้งเป็นแบบเนี้ยปึ๊บ แบบนี้เข้าไปเลยอะเอาแล้วเพื่อนไม่มาบ้านเราบ้านเรายังไม่เสร็จอ๋อ เพื่อนบอกว่าค่อยกลับมาทีหลังก็ได้แล้วก็ค่อยแล้วก็บ้านจะมา บ้านจะเสร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม ความคิดที่ดี โอเค อืม บ้านเราก็ยังดูดีอยู่นะแต่ว่าเรามีใครไฟแค่ดวงเดียวเอง อืม อืมอืม แน่นอนครับ เอ้ย เจออะไรเจอบางสิ่งบางอย่าง เจอตู้ ว้าว โอ้เจอทีวีตั้งพอดีด้วยนะสุดยอดครับ เอ้ย เดี๋ยวล่วง ล่วงได้ไงวะ อ๋อตรงนี้มีรูอยู่ โอเค แล้วขอเอาวางไว้ตรงนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว แมนนี่มันมี energy ด้วยเหรอ โอเค แล้วไอ้แล้วไอ้หลอดตรงนี้มันคือหลอดอะไร energy อ๋อ energy หลอดหลอดอาหารหรือเปล่าอ๋อพลังงานเอ้ย ตกใจหมด มันน่าจะเป็นหลอดอาหารนะ ถ้าผมคิดมา อืม หลอดอาหารน่าจะจริงอะจริงๆ ป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่นี่แค่วันที่สามเองอะอืมหาพนักงานเกียร์ยาก โอเค อืม โอเค จะไปเอาถึงไหมจะไปเอาถึงไหม ถามจริง โอ้ยก็ว่าอยู่ว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ค่ะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคืออันนี้ทีวี โอ้โหเปิดทีสบายตาเลยไม่ใช่ มันต้องใส่แว่นรองตัด ผมแต่ผมแต่ผมไม่ได้ขายนะ โอ้ยเอ้ยมืดแล้วตายเร็วตายเร็ว เอาอะไรออกเอาอะไรออกทำยังไง ทำยังไงดี เอ้ยทำยังไงดีอ่ะมืดแล้ว เอาไฟนี้ขึ้นไปข้างบนเลย มืดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ กลัวจัง ทีวีตรงนี้ก็ยังโดนทิ้งไว้อยู่เนี่ย อืม เพื่อ โอเค โอ้ก็มืดว่ะ อุ้ย เขาบอกว่าถ้าเป็นตอนคืนเนี่ย เอส ซี พี จะโจมตีเราด้วยนะแต่ว่าตอนเช้าไม่โจมตีเรานะ เอ้ยไม่นะ กลัวจัง แบบนี้มันน่ากลัวมากอะ น่ากลัวก็ไม่ต้องมาเล่นสิ ยิบ อิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ทีวีสดขั้นเทพ ทีวีอะไรของผมเนี่ย ทีวีสดขั้นเทพ โอ้โห ทีวีโคตรอย่างดะ ทีวี perfect perfect สุดๆ โอ้โคตรอย่าง perfect อะ perfect มาก ภูมิใจสุดๆ โอ้ยโคตร perfect อะ perfect โอ้ย โอเค ว่าทำไมผมถึงต้องลง เพราะ ผมหาไม่เจอไง โอ้ยทีวีฝึกขั้นเทพ โย่ ป้าคุณลุง อือหือทีวี โอ้โหโคตรอย่างดีเลย แล้วเพื่อนกลับมาบ้านเราทำไมวะ <laughs> ถามจริง อือโคตรอย่างดีเลย ทีวี ทีวี สาม epic โอ้ยเดี๋ยว เอจี แบบนี้ว่าทำอะไรได้บ้างอะ ตั้งจุด waypoint ได้ อ๋อ เราจะเดี๋ยว มีเพื่อนเอฟเฟเรามา โอเค เราควรเอฟเฟเขานะ House แล้วก็ color เอาเป็น color เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน แล้วก็เมเมพอยต์เลย โอเค เดี๋ยวเลยไอ้นี่ที่หมูใกล้หมดแล้วทำไงนี่ทำไง ทำไงดี บ้าจริง เอจีแกหมด อย่าบอกว่าผมไม่มีอาหารหนึ่งวัน อดข้าว กดรีกด refresh เลย อย่าดูนะ อย่าดูนะ skip คุณผู้ชมดูนี่สิ เอ็น ดี ซี ผมเต็มได้ไง เต็มก็บ้าแล้ว เนี่ยเด้อ โอ้โห energy เต็ม แล้วดู โอ้ย มันบอกทางเราได้ด้วย จุด waypoint ดีเลย เราต้องไปที่จุด waypoint นะ เพราะโคตรห่างเลย โอเค เอ็มแกมีเพื่อนกลัวด้วย โอ้โห ระบบ skip ไปกันเลยนะกว่าจะถึงบ้าน skip ผู้ชมเห็นอะไรนี่ไหมผมเจอพนักงานอีเกีย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเอ้ย ไป skip กันเลย โอเคตอนนี้ครับผมถึงบ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้แน่ ปรากฏว่าเกิดไกลมาก นะเพื่อนเราขอโทษเราเราเกิดไกลเองอะ อ๋อเพื่อนก็วางอาหารไว้อยู่ข้างหลัง แต่ผมลืมเองอะ เนี่ยดู โอ้โห ก็ก็สำหรับในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะไปครับบ๊ายบาย มีแค่ อี พี เดียวนะบ้านนี้บาย